จำไว้นะครับว่าคอนเทนต์ที่คุณสร้างขึ้นมา มันแทบไม่ใช่เรื่องใหม่เลยค่ะ อีก 70% ที่เหลือเนี่ยแอมจะเอา DNA ของแอมใส่ลงไป แต่นี่คือวิธีที่ง่ายที่สุด ในการที่จะทำให้คุณได้ฝึกฝนทำคอนเทนต์ คลิปนี้นะคะแอมจะมาแจกเทคนิคที่ง่ายที่สุดในการทำคอนเทนต์แบบที่ไม่ว่าคุณจะเป็นใครหน้าตาแบบไหนคุณก็ทำตามได้ไม่ยากจริงๆ ง่ายที่สุดในบรรดาทุกเทคนิคเลยค่ะ ฟังกันเลยค่ะ โอเคค่ะสำหรับเทคนิคนี้นะคะของแอมเป็นเทคนิคที่ easy ง่ายมากๆนะคะ นั่นคือหาตัวอย่างนะคะมา copy and develop ค่ะ คุณอาจจะฟังเสร็จ อุ้ยตายแล้ว คุณแอมสอนให้ copy สอนให้อย่างเงี้ย ฟังก่อน ฟังก่อนแม่อย่าเพิ่งดราม่านะคะ copy and develop หมายความว่าไง ถ้าคุณ copy มาเลยทั้งดุ้นเนี่ยอันนี้ไม่ได้ ไม่เลิศ เช่น วันนี้แอมทำคลิปวิดีโอสอนเรื่องของการทำน้ำพริกตำน้ำพริก แล้วคุณก็ลอกแอมหมด ลอกบทคำพูดนั่นนู่นนี่ ไม่ได้ แต่ให้คุณคิดตามนี้ค่ะว่า ถ้าแอมสอนตำน้ำพริกใช่ไหมคะทำคลิปสอนตำน้ำพริกเนี่ย คุณคิดว่าแอมสอนทำน้ำพริกปลาทูอ่ะ ใครๆก็ทำน้ำพริกปลาทูเป็นปะแล้วสูตรมันคล้ายกันปะสูตรก็คล้ายกัน มันแทบไม่ต่างกันเลย เพราะฉะนั้นจำไว้นะครับว่าคอนเทนต์ที่คุณสร้างขึ้นมา มันแทบไม่ใช่เรื่องใหม่เลยค่ะ มันมักจะเป็นคอนเทนต์ที่มีอยู่แล้ว มันมักจะเป็นเรื่องเก่าๆอะเธอ มันมักจะไม่ใช่เรื่องใหม่เลยอะเมื่อมันมักจะไม่ใช่เรื่องใหม่เป็นเรื่องเก่าๆเสมอนะคะ ขอให้คุณรู้ไว้เลยค่ะว่า คุณแค่ไปหาคนที่คุณรู้สึกว่าคุณกับเขาเนี่ยศักดิ์ศรีใกล้เคียงกัน คุณอยากเป็นเหมือนเขา หาคนแบบนี้ให้เจอ สมมติแอมไปเจอช่องนี้แบบหู ช่องนี้สอนการตลาดอะสอนดีจังอะแอมชอบมากเลย 1 แอมชอบการตัดต่อของเขา 2 แอมชอบเรื่องของเรื่องราวของเขา 3 แอมชอบเรื่องวิธีการพูดของเขา แอมก็ไป Copy 3 อย่างนี้เขามา แต่แอมไม่ได้ก๊อปมาทั้งหมด มันต้อง Copy and Develop เช่น แอมชอบการตัดต่อของเขา อ๋อ เขาตัด jump cut สวย แต่แอมก็ไม่ได้ลอกการ jump cut ทั้งหมดของเขามา แอมก็ไปดูว่า อ๋อ ทำแบบนี้ใช่ไหม ลองทำให้ใกล้เคียงกัน แต่ไม่ได้ว่าแบบลอกเขามาเลย ไม่ใช่นะคะ แอมบอกอุ๊ยตายแล้ว แอมชอบวิธีการพูดเขาจัง รู้สึกว่าเวลาเขาพูดน้ำเสียงเขาดีเขาลื่นไหลจัง แอมก็ไม่ได้ไปก๊อปว่ามันต้องพูดตามเขาเป๊ะๆไม่ใช่ แอมก็ไปฟังก่อน อ๋อ โอเค พูดแบบนี้ใช่ไหมก๊อปมาแต่ develop เอามา adapt ให้มันเป็นเวอร์ชั่นของเรานะคะ สูตรการ copy ของแอมนะคะ เวลาแอมเจอใครทำนะคะ แอมจะก๊อปเขามาเนี่ยประมาณไม่เกิน 30% คือก๊อปมา 20-30% อีก 70% ที่เหลือเนี่ยแอมจะเอา DNA ของแอมใส่ลงไป แอมจะเอาความเป็นตัวแอมใส่ลงไป ถ้าแอมเจอว่าอุ้ยคนนี้ตัดต่อดี แอมเอามาแค่ 30 อีก 70% แอมใส่ตัวแอมเองลงไป มันก็จะกลายเป็นว่าไม่เหมือน แต่สูตรเนี้ยคุณทำได้ง่ายครับ เพราะคุณก็ไปดูเลยว่าเขาทำยังไง ทีนี้เวลาคุณไปเจอนะคะ สมมติคุณไปเจอช่องนี้สอนตำน้ำพริก โอ้โหทำดีมาก ครกเขาสวย สากเขาสวย คุณอาจจะนี่ไงก๊อปแค่ครกกระสากเขาซื้อครกกระสากมาตามเขาเฉยๆ แต่การตัดต่อสูตรทำไม่เหมือน อุ๊ย สูตรนี้เขาไม่ใส่น้ำปลาร้าไม่เอา สูตรฉันใส่น้ำปลาร้าไปด้วย สูตรนี้ไม่แกะปลาทู สูตรฉันแกะปลาทูด้วย ทำยังไงก็ไม่เหมือนครับ แต่คุณเองพอคุณเจอคลิปแบบนี้นะครับ คุณเข้าไปดูศึกษา แกะให้ได้ว่าเขามีแนวคิดยังไง เขาหาคอนเทนต์ยังไง เขาจัดฉากยังไง จัดแสงจัดสียังไง แต่แอมยังคงย้ำว่าไม่ใช่ Copy เข้ามา 100% ดูเป็นตัวอย่างไม่เกิน 30% นะคะ 20-30% แล้วใส่ไอเดียใส่ทุกอย่างของเราลงไป แต่นี่คือวิธีที่ง่ายที่สุด ในการที่จะทำให้คุณได้ฝึกฝนทำคอนเทนต์ แอมย้ำเรื่องนี้ วิธีการที่ง่ายที่ทำให้คุณได้ฝึกฝน แต่ไม่ใช่วิธีการที่จะทำให้คุณเติบโตในระยะยาว แต่คุณสามารถทำเรื่องนี้ในการตั้งต้นได้ คุณตั้งต้นก่อน ตั้งต้นด้วยการ copy and develop copy and develop copy and develop ทำไปเสร็จทำครั้งที่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ทำไปสัก 20 ครั้ง ทำไปสัก 30 ครั้ง พอคุณทำสัก 30 ครั้งปุ๊บ คุณเริ่มเก่ง จากนั้นคุณต้องหาแนวทางของคุณเองละ แต่คุณเริ่มเป็นแล้วไงว่า อ๋อทำแบบนี้ได้ทำแบบนั้นได้ แต่ถ้าคุณยังคง copy and develop คนอื่นไปเรื่อยๆเนี่ย คุณจะไม่มีทางเจอแนวทางของตัวเอง และคุณก็จะไม่มีทางชนะในวงการเนี้ยอย่างถาวร คุณนึกออกไหมคะ แต่คุณทำได้แค่ดูเข้ามาเขาตัดอย่างนี้ก๊อปมา อ๋อเขาทำน้ำพริกกะปิ ฉันทำบ้าง แต่ว่าฉันใส่สูตรอื่นไป อ๋อ คนนี้เขาทำน้ำแข็งใสใช่ไหมแต่เขาทำน้ำแข็งใสแดงใช่ไหมฉันทำน้ำแข็งใส rainbow เลย โอ้ คนนี้เวลาเขาตัดต่อเนี่ยเขาทำเป็นแบบมี 2 คนคุยกันนะ อ๋อเขาทำมุมเฉียง 45 ฉันลองทำมุมเฉียง 45 ดูบ้าง จำไว้นะคะว่าคอนเทนต์เนี่ยน้อยครั้งมากๆที่คุณจะเป็นคนแรกและเป็น original ในการทำ มันมักจะมีคนอื่นๆที่ได้คิดเหมือนคุณทำมาก่อนคุณไปแล้ว เพราะฉะนั้นการ copy and develop ก็เป็นหนึ่งในทางที่เป็นทางลัด ให้คุณได้มีโอกาสให้ตัวเองได้ฝึกฝน ได้คิด ได้ทำ ได้ลงมือ ได้ฝึกซ้อม ได้ลองทำจนกว่าคุณจะเก่งได้ แต่อาจจะไม่ใช่วิธีการที่ยั่งยืน แอมยังคงเน้นย้ำนะคะ ว่าแอมไม่ได้สนับสนุนให้ทุกคนอ่ะก๊อปมันคนละเรื่องกันนะเธอ มัน copy and develop มันเป็นเรื่องปกติมากๆ แต่ฉันไม่สนับสนุนให้เธอก๊อป ฉันอธิบาย copy and develop เธอจะเห็นภาพ เช่น เธอไปกินแฮมเบอร์เกอร์ร้านหนึ่ง เธอก็เจอว่าแฮมเบอร์เกอร์ร้านนี้อร่อยมากเลยอะ packaging สวยมาก เธอก็เลย copy packaging แต่ไม่ใช่ copy เหมือนเขาเดะ เธอก็เลย copy ว่าเขาทำแบบนี้มาเลยไม่เลอะมือ แต่เธอไปทำลายใหม่ ไปปริ้นรูปแบบใหม่ ไม่เหมือนกันเลย แล้วเธอก็เจอว่าเขาเป็นแฮมเบอร์เกอร์เนื้อ เธอก็เลยทำแฮมเบอร์เกอร์ไก่ เห็นไหมครับ มันไม่ได้เหมือนกัน เธอก็ไปเจอว่า location ของเขาเนี่ยตั้งอยู่จุฬาแต่เธอไปเปิดอยู่พิษณุโลก มันคนละเรื่องกัน มันไม่ได้ไปเป็นคู่แข่งกันทางตรง Copy and Develop จะเป็นทางลัดให้ แต่อย่างที่แอมบอกมันไม่ยั่งยืน จนกว่าคุณจะเจอว่า ไม่ได้แล้ว ฉันก็จะไม่ลอกใคร ฉันเลยเลือกที่จะทำเป็นแฮมเบอร์เกอร์3สัตว์เข้ามา มีทั้งไก่ทั้งหมูทั้งเนื้อ รวมอยู่ในชิ้นเดียวเนี่ย คุณก็จะกลายเป็น original กลายเป็นตัวแม่ได้ แล้วก็จะมีคนอื่นๆเข้ามา Copy and Develop คุณไปเรื่อยมันเป็นโลกของ business โลกของธุรกิจอะค่ะจะเป็นแบบนี้นั่นเองนะคะซึ่งแอมก็จะบอกคุณว่าลองได้ Copy and Develop นะคะ ค่อยๆลอง ค่อยๆทำเพื่อให้โอกาสได้ฝึกฝน ให้โอกาสได้ฝึกปรือ เพราะมันเป็นวิธีการที่ง่ายที่สุดจริงๆนะคะ ในการที่จะรังสรรค์คอนเทนต์ออกมาได้แบบที่ได้ลองทำก่อนนะ โดยที่แบบคุณไม่ต้องไปเสียเวลาเรียนเสียอะไรเยอะ คุณแค่หาตัวอย่างที่ดี หาตัวอย่างที่ดูใช่คุณที่สุด แล้วก็เอาลองมาทำตามค่ะ แต่ยังคงย้ำเอาไว้ว่าอย่าไป Copy เข้ามา 100% Copy เข้ามา 1,000,000%อันนี้ไม่ได้ มันเป็นทรัพย์สินทางปัญญา มันผิดกฎหมาย ไม่ดีนะคะ แค่ Copy and Develop แล้วก็ Copy มาแค่สักเศษเสี้ยวหนึ่ง สักส่วนหนึ่ง แล้วก็เอามาผสมกับสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวคุณค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ กดหัวใจ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดทุกอย่างที่มีอะค่ะ แล้วก็คอมเมนต์ไว้ได้นะคะ อยากให้แอมสอนเรื่องอะไร พูดถึงเรื่องอะไรอีกนะคะ แอมจะได้หาคลิปดีๆแบบนี้มาเล่าให้ทุกคนฟังอีกนะคะ ขอบคุณทุกคนมากที่ฟังมานะคะ สวัสดีค่ะ